สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจ สร้างบ้านสร้างตึก วันนี้ผมจะมา ตอบคำถาม คำถามที่เพื่อนๆ หรือพี่ๆ หรือพี่น้องชาว ผู้รับเหมา ที่ถามผมเข้ามาเยอะ จะมีถามเข้ามาเรื่อง เราจะรับราคากลางกันยังไง ราคาอันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ แล้วสร้างบ้านหลังหนึ่งจะรับกันตารางเมตรละเท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นผมต้องเกริ่นเลยนะครับ การที่จะรับสร้างบ้านเห็นผู้รับเหมาหลายคน จะรับหลังนี้ตารางเมตรเท่านี้ ตารางเมตรเท่านี้ ผมว่า ก่อนที่จะตัดสินใจ รับตารางเมตรเท่านี้เท่านี้ที่เคยทำกัน ส่วนมากก็จะเจ๊งกันไปเยอะ ไปไม่ได้เยอะ เพราะเพราะเรายังสับเพ่าอยู่ ยังไม่ได้ดูของ บี โอ คิว เขา ผมว่าหนึ่ง คุยกันเรื่อง บี โอ คิว ดีกว่า บี โอ คิว มันจะบอกรายละเอียด ว่าบ้านหลังนี้ ใช้เหล็ก เบอร์นี้ ขนาดนี้ เราต้องดูก่อน ว่ามันใช้เหล็กขนาดไหน ก่อนอื่นต้องดูปริมาณก่อน ต้องถอดปริมาณให้ได้ก่อน ก่อนจะรับเหมา ส่วนมากผู้รับเหมาที่ขาดทุนก็ไปดูหน้างานแล้วก็คิดว่าเคยทำได้ก็ทำไปเลย แต่ทุกวันนี้ของมันก็ขึ้น ทุกอย่างมันก็อัพขึ้นทุกอย่าง ผมเลยอยากแนะนำเพื่อนๆ ถ้าถามมาว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ ผม ผมบอกเลยว่าผมตอบไม่ได้ แต่ถ้า บอกว่ามีเหล็กเบอร์นี้เท่านี้ มันก็สามารถตอบได้ เพราะเราจะรู้ว่าเราจะทำบ้านหลังนี้ เราใช้เหล็กอยู่ กี่เส้น เส้นละเท่าไหร่ เราจะรู้ราคาแล้ว ทีนี้ค่าแรง ก็รู้แล้วว่าเขาคิดกันยังไง ราคาเท่าไหร่ ส่วนมากถ้าจะรับค่าแรง ถ้าจะรับค่าแรงให้เจ้าของบ้านเป็น ค่าของเอง อันนี้ก็ ก็เป็นช้อยที่ แฟร์นะ แฟร์ๆกันทั้งสองฝ่าย แต่ผู้รับเหมาก็ต้อง ต้องมี มีประสิทธิภาพพอ ที่ ที่จะไปรับ รับทำบ้านของหรือทำตึกทำอาคารอะไรที่เขาได้ การจะรับทำตึกทำบ้านแต่ละหลังนี่ ผมอยากให้ ช่างทุกคน ดู ดูรายละเอียดแบบ แบบก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปตัดสินใจรับเหมารับอะไร เนาะ ถ้าอยากถามเรื่องราคา เท่าไหร่นี่มัน มัน มันตี มันตีความ ใหญ่กว้างไป มันมันจะยังตอบยากอยู่ ผมว่าอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์เอาเอากันก่อน แต่ราคามันก็มี สร้างบ้านชั้นเดียวก็ ทุกวันนี้อย่าให้ขาดตารางเมตรละ สามพัน ถ้าขาด สามพัน นี่ทำยาก ทำยากมากครับ ไปไปแทบจะไม่ได้ ผู้รับเหมาแทบจะไม่เหลือ แต่ สามพัน นี่ลูกน้องต้องเก่งด้วยนะครับ ลูกน้องต้องต้องเปลี่ยนทุกอย่าง ต้องทำได้ทุกอย่าง ถึงจะไปได้ อันนี้ผมเกริ่นเฉพาะค่า ค่าแรงอย่างเดียวนะ ค่าแรงอย่างเดียว แต่ถ้าจะไปเหมา เพิ่มเติมเท่านี้ เอาเท่าไหร่ดี เพื่อนมีคนทักมาถามผม ผมก็เลยว่ามันมันมันตอบไม่ได้ มันต้องคุยรายละเอียด ย่อยยับเข้าไปอีก เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีคำตอบ จะซอยละเอียดให้ดูว่า เหล็กเท่านี้ราคาเท่านี้ เดี๋ยวค่อยจะ ขยายเข้าไปขยายความเข้าไป ว่าเราควรรับ ยังไง ฝากเพจน้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ